สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ มีหลายคนทักมาถามว่าที่ร้านสระไดร์เท่าไหร่ เริ่มต้นสระไดร์เท่าไหร่ใช่ไหมที่ทุกคนเห็นคลิปว่าโอเด็ตสอนสระไดร์นักเรียนไปใช่ไหมอันนั้นน่ะเป็นการสอนนักเรียนนะคะที่ร้านโอเด็ตไม่ได้รับสระไดร์นะไม่ได้รับสระไดร์ที่ร้านโอเด็ตทำอะไรบ้างใช่ไหม ยืดทำสีดัดแล้วก็บำรุงสระไดร์แล้วก็ตัดไม่ได้รับแล้วเพราะว่าร้านโอเด็ตอยู่ในหมู่บ้านโอเด็ตทำในหมู่บ้านนะทุกคนไม่ได้ติดถนนใหญ่นะร้านอยู่ในหมู่บ้านต้องเข้าโครงการหมู่บ้านมาอีกทีนึงก็เลยรับลูกค้าตามจำนวนคือวันนี้รับได้2เคสวันนี้รับได้3เคสถ้ามียืดก็จะรับได้แค่1หรือ2เท่านั้นอะไรเงี้ยถ้ามียืดผมอย่างเงี้ยโอเด็ตจะรับแค่1เคสหรือ2เคสเท่านั้นอะไรเงี้ยลูกค้าสำรองคิวล่วงหน้านะคะ ทุกคนถามว่า <coughs> เกาผมแบบนี้เจ็บไหม ลูกค้าส่วนมากไม่เคยมีใครเจ็บเลยทุกคนเสียงมันจะดูเหมือนเจ็บเฉยๆเสียงมันจะดูเจ็บเฉยๆลูกเข้ามาที่หัวก็ได้ เสียงมันจะดูเจ็บที่เฉยๆแต่ที่จริงอ่ะไม่ได้เจ็บนะคะทุกคนค่ะเสียงมันจะดูดังมากแต่ถ้าคนที่เข้าร้านสระไดร์บ่อยๆเขาจะรู้ว่าเสียงประมาณนี้เป็นประมาณไหนเราสามารถบอกช่างได้ค่ะลูกค้าร้านโอเด็ตสามารถบอกช่างได้บางคนเขาไม่ชอบเกาแรงเราก็ไม่ต้องเกาแรงให้เขาแต่ถ้าคนที่เขาเกายังไงเขารู้สึกโอเคอ่ะเขาจะรู้สึกสะใจบางคนเกาจน เลือดจะติดมือช่างยังไม่รู้สึกเลยบางคนอ่ะเกาเกาเกาบางคนเขาคันงอกไงทุกคนบางคนเขาคันงอกไอ้คันงอกไงเกาไม่ค่อยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ความชอบบางคนเขาก็ชอบแรงมากๆแต่บางคนเขาไม่ชอบแรงเราก็ใช้หน้ามืออย่างเงี้ยสัมผัสเอาหน้ามือแบบลูบๆเอาอย่างเงี้ยลูบๆลูบๆลูบๆใช้มือนวดเอาอย่างเงี้ยทุกคนใช้มือนวดใช้มือขยำเอาถ้าลูกค้าไม่ชอบลงเล็บนะเราก็ใช้น้ำหน้ามือเอาแต่ถ้าลูกค้าชอบลงเล็บอย่างเงี้ยของโอเด็ตเป็นเล็บจริงไม่ใช่เล็บต่อนะทุกคนเป็นเล็บจริง ไม่มีผลต่อการเกายิ่งยาวยิ่งเกามันเวลาเกาก็เกาลากเอาลากผมลูกค้าลากอย่างเงี้ยลากอย่างเงี้ยลากลากลากเสียงมันจะดูเหมือนเจ็บนะลากแต่เราไม่ได้จกนะถ้าจกอย่างเงี้ยเจ็บถ้าจกปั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 กเงี้ยลูกค้าเจ็บเนี่ยถ้าจกแบบอย่างเงี้ยเราต้องลากยาว ลากยาวเงี้ย ข้างเกาให้เขาสะอาดสะอาดพอลูกค้าเขากลับไปใช้ชีวิตเขาจะได้ไม่คันหัวเขาจะรู้สึกโล่งสบายแล้วว่าเวลาเขาถึงเวลาจะต้องสระไดร์เขาจะคิดถึงหน้าช่างทันที เหมือนว่าอุ๊ยหัวคันแล้วอ่ะหัวสกปรกแล้วหน้าเราจะลอยไปทันทีลูกค้าเขาก็จะคิดถึงเราแล้วก็จะอยากมาสระไดร์ร้านเราเพราะว่า พอหัวมันหัวคันหัวสกปรกอ่ะลูกค้าจะคิดถึงเราทำยังไงให้ลูกค้าคิดถึงเรา ส่วนแชมพู โอเด็ตไม่บอกนะยี่ห้อไหน อยากให้ทุกคนมาเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกใช่ไม่บอกว่าเป็นยี่ห้อไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับของโอเด็ตทุกคนถามว่าทำไมฟองเยอะจังเลยไม่บอกการตีฟองก็ไม่บอกอยากรู้อยากได้ความรู้จากโอเด็ตก็มาเรียนทุกคน มาเรียน เนี่ยตีฟองขึ้นมาเห็นปะฟองมันก็จะเยอะ เนี่ยท้ายทอยสิ่งสำคัญคือสิ่งสกปรกอยู่ท้ายทอยนะทุกคนท้ายทอย เนี่ยท้ายทอยอย่างเงี้ยท้ายทอยคือสิ่งสกปรกแล้วก็กระหม่อมจะสกปรกมากเพราะว่าหัวคนเราอ่ะท้ายทอยบางทีลูกค้าสระเองเขาก็สระไม่ถึงไงเขาเกาแต่ข้างหน้าอย่างเงี้ยกระหม่อมก็ใช้วิธีล้วงลงไปล้วงลงไปจกลง เกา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 แล้วก็ดึงออกข้างเกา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 อย่างเงี้ย เนี่ย สระให้เขารู้สึกสะอาดสะอ้านสระสัก ถ้าเป็นผมทำสีสระ1หรือ2ก็ได้แต่ถ้าเป็นผมสระไดร์ถ้าร้านสระไดร์ก็2หรือ3น้ำแล้วแต่สะดวกแล้วก็บำรุงด้วยทรีทเมนต์ให้ลูกค้าใช้ทรีทเมนต์บำรุงส่วนผมโอเด็ตทุกคนถามว่าช่างใช้อะไรบำรุงโอเด็ตจะบำรุงด้วยการทำทรีทเมนต์ให้ตัวเองทุกครั้งเวลาสระผมหมักผมทุกครั้งนะผมมันจะเห็นปะผมมันจะทิ้งตัวอันนี้แค่เป่าแล้วหนีบ2ช่อหน้าเบาๆนะคะข้างหลังไม่ได้หนีบเลยเห็นปะผมมันจะทิ้งตัวมาก โอเคเดี๋ยวทำคลิปรอบหน้าโอเด็ตไม่รับสระไดร์นะทุกคนที่ร้านโอเด็ตไม่รับสระไดร์ไม่รับตัดผมไม่รับแต่งหน้าทำผมแล้วแล้วก็ไม่ได้รับทำเล็บแล้วทุกวันนี้เหลือแต่ ยืดดัดทำสีบำรุงอยากทำติดต่อช่องติดต่ออยู่ข้างบนนะทั้งต่อแล้วก็FB บ้านน้ำเงินเหมือนกันทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ช่องติดต่ออยู่ข้างบนเลยนะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ